โดนสับด้วยตะขอแหลมๆก็ทนไม่ได้อีกเพราะเขาจะทำให้เห็นนะอาจารย์
ครับผม อ่าใช่ฮะ
เขาจะทำให้เราเห็นเลยแล้วแบบ
เขาเรียกว่าแบล็กเมย์ทางอารมณ์อาจารย์
แบล็กเมย์ทางอารมณ์ทำให้เราเห็นแล้วแบบเราก็อดที่
ใช่ครับ
ยี่สิบบาทให้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าเป็นอารมณ์มาแบบพุ่งตรงนะอาจารย์บางทีใส่ชุดนักเรียนมาช่วงปิดเทอมถือของมาคือแลกของขายของเนี่ยอ่าถ้าเราคุยไปคุยมาดูแล้วเหมือนว่าเขาเป็นนักเรียนจริงผมก็ช่วยเต็มที่เลย
ส่วนใหญ่เคยเจอเด็กมาชอบมาขายถุงเท้าขายอะไรของเขาอะค่ะ
ก็คือเขากำลังใช้เวลา ใช่ครับอันนั้นก็คือถ้าเขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนี่ยเราควรจะสนับสนุนนะแต่
คือบางคนเรารู้ว่าหารายได้จริงๆเพื่อมาเป็นค่าขนมค่าเรียนหนังสือแต่บางคนนี่คือโดนโดนบังคับให้ทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะฝากกันไว้ค่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะฝากไปไว้นะคะก่อนจะหมดเวลาค่ะต้องบอกว่าหลายคนประกอบอาชีพไม่ได้เพราะมันยังมีเรื่องของกฎอัยการศึกนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้แต่ว่าได้ข่าวว่าเร็วๆนี้จะยกเลิกนะคะอาจารย์
ก็เห็นเห็นว่ามีการพูดคุยอยู่กันนะครับโดยเฉพาะในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญเข้าใจว่ายี่สิบกว่าจังหวัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้เหตุผลหนึ่งที่คนไม่มาแล้วบางคนก็บอกเอ๊ะ เอ๊ะกฎอัยการศึกมันไม่เกี่ยวอะไรนี่นะบางทีมันมีแล้วมันก็มีความสงบเรียบร้อยมากขึ้นคืออยากจะอธิบายให้เรียนทราบแบบนี้ว่าประกันเวลาต่างชาวต่างชาติมาเที่ยวเนี่ยเขาซื้อประกันภัย
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และประกันภัยเนี่ยโดยปกติแล้วจะไม่ครอบคลุมในประเทศที่มีกฎอัยการศึกเพราะฉะนั้นมันยิ่งทำให้เขาต้องคิดหน้าคิดหลังว่าเอ๊ะมาแล้วถ้าสมมติว่าฉันไปมอเตอร์ไซค์ล้มบ้าง
ค่ะ
ไปเกิดอุบัติเหตุอะไรบ้างแล้วก็จะไม่ได้รับผลตอบแทนตามที่ซื้อประกันเอาไว้เนี่ยเขาก็กลัว
ก็เหมือนเราเราไปเที่ยวต่างประเทศเรายังซื้อประกันภัยเลยอาจารย์ถูกไหมคะมันเราอืม
ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้เราคิดคิดดูดีๆนะครับว่าผลตอบแทนที่มันกลับมาเนี่ยผมคิดว่ามันมันคุ้มกว่านะครับคุ้มกว่าที่อาจจะมีกฎอัยการศึกต่อไปโดยเฉพาะในแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ ก็บอกกันไว้นะคะ
ครับผม
นอกจากนี้ค่ะอีกหนึ่งเรื่องคุณคุริมานฝากมานะต้องบอกคุณคุริมานวันนี้มีตั้งสี่เรื่องนะเราจดไว้ทุกเรื่องกับอาจารย์นะคะเรื่องของวันก่อนที่เราเห็นเลยว่าเวลา
ใช่ครับ
เรื่องของสัตว์ใหญ่ที่หลายคนบริโภคเนี่ยคือเราไม่ห้ามหรอกว่าคุณจะทานสัตว์ใหญ่ทานสัตว์เล็กก็แล้วแต่นะแต่ว่า
อ่าครับผม ครับ
คุณคุริมานก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่บอกว่าถ้าถ้าเราเลี่ยงได้ไหมคือสงสารคือ
ครับครับ
มุมมองของคนเราเซนซิทีฟต่างกัน
ครับผมครับผม
ถูกไหมคะเราก็เข้าใจว่าบางคนเหมือนเหมือนตัวเมย์เองเมย์ไม่ทานเนื้อวัวเลย
ครับผม
อย่างนี้ค่ะก็พยายามจะลดละเลิกสัตว์ใหญ่แต่ว่านี่คือไม่ทานตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอาจารย์ค่ะเนื้อวัวเนี่ยหรือหลายคนบอกว่าอ่าไม่ไม่ทานเนื้อหมูเลยอย่างนี้เป็นตามหลักศาสนาอ่าต่อไปบางคนบอกว่าเริ่มจะทานมังสวิรัติอาจารย์หรือบางคนจะทานแค่ซีฟู้ด
ครับผม ครับผม ครับผม
นะคะแต่ว่าเวลาเราเห็นเหมือนคุณคุริมานเห็นเนี่ยคือเข้าใจได้ว่า feeling เป็นยังไงว่าเห็นแบบสัตว์ใหญ่หรือว่าขนสัตว์
ครับผม อืม
แล้วมันล้มลงอะไรเงี้ย
ครับ
สงสารเขานะคะ
ก็สะเทือนใจครับผม
สะเทือนใจนะคะฝากกันไว้นะคะนอกจากนี้ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะยังมีอีกหลายประเด็นค่ะ
น้องปิงปิงไปทำอะไรมาทำไมมันถึงสะบึมพึ่งแบบนี้
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะแค่ตกหลุม
จริงเหรอ กับอูมาไบรพัสมันคืออะไรอ่ะ
อูมาบายรพัฒผลิตภัณฑ์ยกกระชับทรวงอก เป็นสารสกัดจากผลลูกยอ ที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวที่หย่อนคล้อย ให้กลับมาแข็งแรง และยังมีสารสกัดจากกวาวเครือขาว ที่ช่วยให้ผิวพรรณกลับมากระชับและเต่งตึงเหมือนเดิม
เริ่มสนใจแล้วเผื่อจะได้แบบอึมๆกับเขาบ้าง ต้องติดต่อที่ไหน
ผลิตภัณฑ์อูมาบายรพัฒปกติราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษสุดลดเหลือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด หก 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 หรือสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
คุณผู้ชมคะช่วงสุดท้ายของรายการนะคะอย่างที่บอกเป็นรายการสดค่ะเมื่อกี้นะคะต้องบอกว่าสายเข้ามาหลายสายนะคะแต่ว่าเราติดสายคุณคุลิมานะคะก็เลยรับสายท่านอื่นยังไม่ได้นะต้องบอกว่าแต่ละประเด็นอาจจะหมุนเปลี่ยนกันไปนะคะตอนนี้สายว่างแล้วคุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาได้นะคะที่ศูนย์
ไม่ทัน ครับ
สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปดนะคะหรือว่า เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ค่ะอาจารย์คะมาคุยกันต่อค่ะนอกจากว่าปัญหาเรื่องของคุลิมาแล้วนะคะตอนนี้ค่ะอาจารย์วันนี้ข่าวดังค่ะเขาบอกว่ารถเมล์เราจะมี
ครับผม
Wi-Fi ใช้
อ่า
อาจารย์ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้อาจจะได้ยินมาบ่อยแหละแต่ว่าหลายคนบอกว่า
ครับผม
เอ๊ะ เราใช้แค่สมาร์ทโฟนกันแล้วนี่ แต่ก็มีหลายคนที่ใช้ระบบเติมเงินนะ
ใช่ครับ
อาจจะไม่มีสตางค์ในการเข้าระบบสื่อสารแบบนี้
อ่า ใช่ครับก็อาจจะเชื่อมอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เพลินๆไปช่วงเวลารถติดนะฮะ
ใช่ ใช่เหมือนน้องที่ออฟฟิศบางคนอาจารย์ ถามว่าเมื่อก่อนทำไมไม่ตอบ ไม่ตอบ
ครับผม
บอกว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ ต้องต้องรอมาถึงออฟฟิศอ่ะก็เข้าใจได้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้ใช้แพ็กเกจค่ะอาจารย์คะเรื่องข่าวนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับผม ครับ ครับผม อืม ก็คือทางอ่าขสมกนะครับก็จะมีแผนพัฒนานะอาจารย์ในการติด
ค่ะ ค่ะ
Wi-Fi แต่เฉพาะกับรถยนต์รถแอร์เท่านั้น
อ๋อก็เหมือนพวกปอใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
นะครับ ใช่ฮะใช่ครับก็คือรถปรับอากาศยูโรนะครับจำนวน
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย คันนะฮะโดย
ค่ะ
ตุลาคมถึงธันวาคมปีห้าเจ็ดเนี่ยนะครับจะทำเป็นลักษณะของการติดตั้งให้ทดลองใช้ก่อนสองร้อยคัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยถ้าโอเคแล้วนะครับก็จะมีการขยายตัวออกไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
จนให้ครบนะครับใช้ได้จริงในเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับซึ่งก็จะไปโยงกับตัว เอ็น จี วี ใหม่ด้วยที่จะซื้อเข้ามาอีก สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม
แต่หลายคนก็ตั้งคำถามค่ะอาจารย์ถ้าสมมติว่าซื้อ เอ็น จี วี มาใหม่ แล้วสัญญาที่ Wi-Fi สามารถติดในรถระบบใหม่ได้ไหม เขาบอกว่าได้
ได้ก็คือถอดจากระบบเก่ามาติดระบบใหม่ซะนะครับเท่านั้นเอง
อ่า ใช่ครับก็ถือว่าโอเคเขายอมนะ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีค่ะ
ครับผม
นอกจากนี้เองค่ะอาจารย์เขาบอกว่าในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยถ้าถามว่าในมุมของชาวบ้านเรามาแชร์มุมของชาวบ้านนะ
ครับผม
มันก็อาจจะทำให้ประชาชนที่บอกว่าอยู่บนถนน
ครับ
เหมือนอาจารย์บอก
อ่าอยู่เพลินๆนะฮะ
ติด เออหนึ่งถึงสองชั่วโมงอาจจะสามารถทำงานหาข้อมูลต่างๆได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ สามารถทำได้ฮะ
อาจารย์ครับพูดถึงระบบขนส่งค่ะ ทราบมาว่านะคะอาจารย์เมืองนอกเนี่ยเขาก็มีเรื่องนี้มาเหมือนกันค่ะ ยกตัวอย่างอาจารย์ครับประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ใช่ครับ นะฮะก็คืออ่า เอ็น ซี ที ภาคตะวันออกของญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็จะเป็นบริษัทอ่าการให้บริการนะฮะหรือเข้าใจว่าเป็นคล้ายๆว่าเป็นรถไฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็มีบริการอ่า Wi-Fi ติดตั้งฟรีเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ อาจารย์คะขอถามนิดนึงค่ะอาจารย์ขอแทรกนิดนึงค่ะ ถ้าสมมุติประเทศไทยนะคะ เราจะเห็นเลยว่า Wi-Fi เนี่ยจะไม่เหมือนฟรีจริง ๆ มันต้องมีการล็อกอิน ต้องใส่รหัสช่อง
อ่าต้องมี
ไอดี
ต้องมีโค้ดครับ
ทุกอย่างใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าไปต่างประเทศอาจารย์มีจะเห็นความแตกต่างเลยเราสามารถ
ใช่ครับ
access เข้า
ก็แค่กดเงื่อนไขการใช้ก่อนบางที่เขาจะซีเรียสนะครับ
ใช่ใช่อ่า ค่ะ
ก็มีแค่ว่าเอาเราเราอ่านแล้วนะครับว่าเงื่อนไขการใช้งานของเขาคืออะไรแล้วก็กดไปปุ่มเดียวก็คือปุ่ม
ค่ะ ค่ะ
connect นั่นแหละก็คือยอมรับเงื่อนไขแล้วก็
ค่ะ ค่ะ connect หรือ agree อะไรเข้าไปได้
สามารถที่จะเข้าไปใช้ได้ครับ
แต่ประเทศไทยมันเหมือนว่าต้องมีการลงทะเบียน register อะไรเงี้ยค่ะอาจารย์มันไม่มีฟรีแบบจริงๆอะค่ะ
ใช่ครับ ไม่มีฮะไม่มี
ค่ะ
นะครับอ่า ก็ก็น่าคิดอยู่นะครับว่ามันมีเรื่องต้นทุนของผู้ประกอบการอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าทีนี้มันก็ต้องดูว่า
อาจารย์ขอโทษค่ะมีสายค่ะเดี๋ยวจะหมดเวลา
อ่าได้ครับผม
คุณดำคะ คุณดำสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณดำสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะวันนี้คุณดำแสดงความคิดเห็นเรื่องอะไรคะ
ครับผม
เอาเรื่องการศึกษาได้เหรอครับ
เชิญค่ะ
อ่าครับผม
เชิญเลยค่ะ คุณดำ
คือ ตอนนี้นะอาจารย์นะ ผมเห็นเด็กที่บ้านนะอาจารย์
ค่ะ
คือคือผมจะพูดเรื่องแบบรักนวลสงวนตัวอะไรอาจารย์
อ๋อ เด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
คือคือเราเราจะเห็นกันบ่อยนะอาจารย์
อืม
ค่ะ
โรงเรียนยังไม่เลิกแล้วก็ซ้อนท้ายกันมาแบบนี้นะอาจารย์
ครับ
อ๋อ ค่ะ
โอ้โห
ผมว่าเราถึงเวลาแล้วแล้ว น่าจะเป็นวาระของชาติแล้วนะอาจารย์
ครับ
อืม ค่ะ
ต้องตั้งมูลนิธิ รักนวลสงวนตัวแล้วครับ
โอ้โหขนาด
อืม นะ
แบบ
นั้นเลย
เวอร์กินแบบนั้นอาจารย์มีสัญลักษณ์มีแบรนด์อะไรก็ได้ได้เนี่ยอาจารย์
ครับผม
ค่ะ
นี่เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าคนเราใจแตกแต่เด็กๆนะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
อนาคตล่ะ ถ้าเป็นเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้แต่ประเทศเราอยู่อาจารย์
ค่ะ
อืม
จะเรียกว่าพวกเป็นแฟชั่นนะ
อืมเป็นค่ะ
อันนี้อันนี้เป็น
แฟชั่นแล้วก็ มีสื่อคอยประโคมอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
อย่างนี้เรื่องน่าน่าน่ากลัวมากนะอาจารย์
ค่ะ ค่ะคุณดำ
ครับผม
ผมเป็นห่วงมากเลยครับ เรื่องเลยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้
ค่ะเข้าใจ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
เป็นเรื่องใหญ่
ขอบคุณค่ะ คุณดำคะ
ครับผม ใครที่มีลูกหลานเนี่ยต้องกังวลเรื่องนี้เป็นธรรมดา
คุณดำ คุณดำในฐานะพ่อเลย คุณดำมีลูกสาว
ใช่ครับ
คุณดำเคยเล่าให้ฟังมีลูกสาวหนึ่งคนนะคะ
ใช่ครับทีนี้
ก็ต้องบอกเลยว่าอาจารย์คุณดำพูดเนี่ยมันก็เป็นสะท้อนปัญหาสังคมนะ อย่างที่เราเคยบอกนะคอนเซ็ปต์ของรายการนะ
ครับ
ถึงแม้ทั้งวันเนี่ยเราจะพูดเรื่องอะไรแล้วแต่นะ ชาวบ้านอยากพูดเรื่องอะไรอยากแสดงความคิดเห็นโทรเข้ามาเลย
โทรเข้ามาได้นะครับ
นะเราสามารถเปลี่ยนได้ทันทีนะคะอยากตอบเลย
ทันทีไม่มีปัญหานะครับ
เรื่องที่คุณดำพูดค่ะอาจารย์มาตอบกันหน่อยก่อนจะหมดเวลา
คือมันมันแปลกมากอาจารย์คือในสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่ให้คุณค่าเรื่องของการรักนวลสงวนสงวนตัวมากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่มันถ่ายทอดออกมาตามสื่อนะครับตามละครอะไรต่อมีอะไรต่างๆในขณะเดียวกันผลทางสังคมเนี่ยนะครับคือ
ค่ะ ค่ะ มันขัดแย้งกัน ค่ะ
อย่างเมื่อวานเราก็เห็นนะครับในกรณีของเด็กหายเนี่ยส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยก็เกิดมาจากเด็กที่ หายไปด้วยหนีออกจากบ้านนะว่างั้นเถอะ
ด้วยความสมัครใจ
แล้วก็อายุไม่มากนะครับและสุดท้ายเนี่ยมันก็ออกไปทำสิ่งเหล่านี้แล้วก็ทำให้เกิดปัญหานะครับ
ค่ะ ล่อลวง ค่ะ
ทีนี้คำถามก็คือว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ในสังคม
นะฮะในสังคมไทยในเมื่อวัฒนธรรมก็ไม่อนุญาตนะครับคุณพ่อคุณแม่เราก็มีการพูดถึงเรื่องนี้กันมาโดยตลอดแต่ทำไม
ค่ะ ใส่ชุดนักเรียนอาจารย์
อืม
มัธยมต้นด้วยซ้ำเมย์เห็นตามโรงหนังตามห้างสรรพสินค้าหลายที่เหมือนกันเมย์ยังเคยคิดเลยถ้าห้างไม่อนุญาตได้ไหมคือมันมันคิดเองนะอาจจะแบบผิดก็ได้นะ
โอ้โห ครับ สมัยสมัยผมวัยรุ่นมีนะอาจารย์ก็สมัยผมเรียนมัธยมเนี่ย
ค่ะ เราจะมีอะไรที่แบบ
ใส่ชุดนักเรียนเนี่ยในเวลาปกติเราไม่สามารถไปเดินห้างได้นะอาจารย์ในเวลาเรียนคุณไปโผล่ไปเดินได้ไง
สารวัตรนักเรียนอาจารย์ ใช่ใช่ อาจารย์เรารุ่นเดียวกัน
ครับผม
ใช่เราแบบแล้วเราเราไปห้างไม่ได้ในเวลานั้นเพราะเขาจะรู้เลย
ครับผม
แล้วจะมีสารวัตรนักเรียนที่แบบคอยตรวจอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าไม่รู้ใครทันหรือเปล่านะแต่รุ่นเราสองคนมี
แต่ผมไม่เคยไป <laughs> ไม่เคยโดน
ใช่แต่ตอนนี้คือเราเห็นเลยว่าเด็กใส่ชุดมัธยมต้นซึ่งเมย์รู้สึกปวดใจมากมัธยมต้น
ครับผม อืม ครับ
นะคะแล้วก็ไปนั่งกันตามบันไดตามโรงหนัง
ครับ
ตามร้านเกมในห้างอะค่ะ
ครับผม
แล้วก็จับมือถือแขน
ครับ
แล้วเราเห็นคลิปหลายครั้งที่กอดจูบอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือปัญหามันคืออย่างนี้แม่อาจารย์ถ้าเราลองมานั่งคิดดูดีๆแล้วเนี่ยในสังคมทั้งกรุงเทพหรือสังคมที่ไหนก็ตามเด็กมันไม่มีที่ไปนะอาจารย์มันไม่มีกิจกรรมทำนอกจากนอกเวลาเรียนนะมันไม่มีอะไรทำจริงๆอาจารย์ลองนึกๆดูไปไหนอะ
ค่ะ อืม
ระบบกีฬาเราก็ไม่ดีนะ
กลับบ้านไงอาจารย์กลับบ้านไปช่วยพ่อแม่ทำงาน
นะครับ ก็ไม่อยากกลับอะเบื่อน่ะเรียนมาทั้งวันแล้วนะครับเบื่ออยากจะหนีอยากจะออกไปทำอะไรผมคิดว่าไอ้เรื่อง
รีบกลับบ้าน
outlet เนี่ยนะครับก็คือการออกไป express ตัวเองเนี่ยนะฮะในมุมมองอื่นๆในมิติอื่นๆเนี่ยในบ้านเรามีโอกาสตรงนี้น้อยมาก
อืม ค่ะ
ถ้าถ้ามีนะฮะไปเรียนพิเศษคุณก็ถูกบังคับให้ไปเรียนพิเศษ
พ่อแม่จ่ายตังค์ไปแล้ว
อะไรทำนองนี้ใช่พ่อแม่จ่ายตังค์ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
จะไปเล่นกีฬาจะไปเล่นดนตรีจะไป
อืม
ออกแบบวาดรูปหรือว่ามีกิจกรรมทางวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยในกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ถ้าคุณไม่ติดอยู่กับรถคุณก็ต้องไป ออกไปติวอะไรทำนองนี้นะครับมันไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นในชีวิตยกเว้นไปห้างด้วยอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาในรูปแบบนี้ครับอาจารย์
ค่ะ อืม ค่ะมันเป็นปัญหาที่ต้องหนักอกนะของของผู้ปกครองนะเข้าใจคุณดำที่บอกว่ามันน่าจะเป็นวาระแห่งชาติด้วยซ้ำเพราะว่าหลายครั้งที่คุณดำบอกนะคะอาจารย์ว่าเห็นเด็กผู้หญิงนั่งซ้อนท้ายแฟนแล้วก็กอดกันอย่างเงี้ยค่ะมัน
ครับ ครับ และ และสังคมไทยก็ไม่ใช่สังคมแบบพ่อแม่ไม่รักลูกนะอาจารย์เราเป็นสังคมที่พ่อแม่เนี่ยรักลูกมากนะฮะ แต่ทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมคิดว่าต้องศึกษาเรื่องนี้กันอย่างจริงจังเลยล่ะว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วเราจะควบคุมเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเราต้องมาคุยกันวันพรุ่งนี้แล้วล่ะค่ะอาจารย์เพราะว่าเรื่องของนักเรียนนักศึกษาหรือว่าประเด็นของคุณดำนะคะไม่สามารถตอบได้หมดเหมือนประเด็นของคุณคุลิมานเพราะว่าเวลาหมดแล้วจริงๆค่ะแต่พรุ่งนี้เราจะมาคุยกันต่อนะคะเรื่องของสังคมจะทำยังไงที่อาจารย์บอกว่าจะไปมี
ครับผม
outlet ที่บอกว่าให้เด็กหลังเลิกเรียนไปทำกิจกรรมได้หรือจะมี
ใช่ครับ
option ไหนบ้างที่เด็กจะมีนะคะที่เมืองนอกเขาทำกัน
ครับ ครับผม ครับผม
นะคะแล้วก็ได้ประโยชน์ที่สำคัญต้องได้ประโยชน์ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะขอบคุณอาจารย์วิโรจน์อย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ
คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะสดค่ะจันทร์อังคารพุธนะคะพรุ่งนี้เจอกันอีกค่ะวันนี้เราสองคนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ